สวัสดีครับ วันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาโอนเงินเข้าธนาคารทหารไทยนะครับ โดยการโอนจะมีการโอนสองแบบนะครับ คือการโอนแบบแรกคือการโอนจากธนาคารทหารไทยเข้าธนาคารทหารไทยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือผมจะโอนจากธนาคารทหารไทยนะครับ ไปธนาคารอื่นนะครับ ผมครับตามผมเข้าไปดูในคลิปได้เลยครับ
หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป เริ่มกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ เป็นวิธีการโอนโดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารทหารไทยไปยังธนาคารอื่นครับ
เริ่มเลยนะครับ ผมก็มาที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารทหารไทยก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ครับผม และหมายเลขบัญชีที่เราต้องการทำการโอนนะครับ ผม ครับผม ผมได้เตรียมมาพร้อมหมดแล้วนะครับ ครับผม เราก็ทำการสอดบัตรเข้าไปเลย หลังนั้นก็รอสักครู่นะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปครับหกหลัก อ่ะผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม หลังจากนั้นก็กดตรงนี้นะฮะ เมื่อเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการโอนเงินครับผม เราก็เลือกฟังก์ชันที่โอนเงินนะครับ ยืนยันต้องการโอนเงินครับผม ก็กดยืนยันไป หลังจากนั้นก็เลือกบัญชีครับของเรานะครับ เป็นออมทรัพย์กระแสรายวันหรือบัตรบัญชี โนฟิกครับ เราก็เป็นของผมเป็นออมทรัพย์ครับ ก็กดออมทรัพย์ไป หลังจากนั้นก็เขาจะให้เราเลือกครับว่าโอนภายในบัตรเดียวกัน โอนเข้าบัญชีอื่นของธนาคารทหารไทย โอนเข้าบัญชีของธนาคารอื่น โอนโดยบริการพร้อมเพย์ครับผม ผมจะโอนเข้าบัญชีธนาคารอื่นครับ ก็กดเลือกไปเลย หลังจากนั้นมันก็จะมีตัวเลขมาให้เราเลือกครับ โดยตัวเลขนี้จะแทนธนาคารครับ ผมจะโอนเข้ากสิกรแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ก็คือรหัสศูนย์สี่ครับ นี่ฮะเขาจะให้เราใส่รหัสตรงนี้ เราก็กดตรงแป้นนะฮะศูนย์ สี่ครับ เรากดถูกต้องครับ หลังจากนั้นเห็นไหมฮะโปรดกดเลขบัญชีที่จะโอนเข้าครับ ผมเตรียมมาแล้ว นี่ฮะ บัญชีของผมครับ ผมก็จะใส่เข้าไปครับ ผมผมใส่หมายเลขบัญชีเสร็จแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็กดถูกต้องครับ แล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนครับ อ่ะ ผมจะโอนสัก เจ็ดสิบบาทแล้วกัน ครับผม แล้วก็กดถูกต้องนะครับ เรามาดูกันครับ นี่ครับ ก็ผมโอนจากนะจากบัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารทหารไทยนะบัญชีของธนาคารกสิกรแต่เป็นต่างจังหวัดกันต่างภาคกันนะครับ สังเกตไหมครับว่าโอนเจ็ดสิบบาทครับจะมีค่าธรรมเนียมยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ถ้าหากโอนวิธีนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินในบัตรให้มีมากกว่าจำนวนที่โอนนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถโอนจำนวนเจ็ดสิบบาทได้นะครับ
หากเราต้องการโอนเงินนะครับ ก็ให้กดยืนยันต่อได้เลยนะครับ แต่จะมีค่าธรรมเนียมในการโอนนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับผม หากเราต้องการโอนเงินแบบไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็คือเงื่อนไขก็คือเราต้องต้องโอนธนาคารเดียวกันนะครับ จังหวัดเดียวกันนะครับ อย่างที่สองก็คือโอนเข้าพร้อมเพย์นะครับผม โดยวิธีการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์นะครับ อีกบัญชีหนึ่งจะต้องทำการสมัครใช้บริการพร้อมเพย์ไว้แล้วนะครับผม และวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือวิธีการโอนเงินโดยผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งครับ สามารถทำการโอนเงินไปยังทุกๆธนาคารโดยไม่มีค่าธรรมเนียมครับ หากเลือกใช้วิธีนี้ครับ
ผมแต่ผมจะไม่โอนนะ ผมก็ จะยุติแค่นี้ครับผม ให้เพื่อนๆรู้เฉยๆครับ
ต่อไปนะครับ เราก็มาดูวิธีการโอนเงินโดยใช้บัตร ATM จากธนาคารทหารไทยนะครับ โดยโอนเข้าธนาคารทหารไทยด้วยกันนะครับผม ว่ามีวิธีการยังไงบ้างครับ ตามเข้าไปดูในคลิปครับ
สอดบัตรครับ เข้าช่องสอดบัตรตรงนี้ ที่เป็นช่องสีเหลืองๆเนี่ยครับ โปรดสอดบัตรนี่แหละ ใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นก็รอครับผม ระบบก็จะทำการดำเนินการให้ครับ หลังจากนั้นใส่รหัสผ่านหกหลักครับ หลังจากนั้นก็เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วกดปุ่มนี้ครับ ก็ตามตามเขาออกเลยครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็รอนะครับผม ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วก็รอ หลังจากนั้นตู้ ATM นะครับผม ก็จะขึ้นเมนูมาให้เราเลือกครับผม ผมก็จะกดคำว่าโอนเงินครับผม เพราะผมต้องการโอนเงินใช่ไหมครับ ถ้าทำอย่างอื่นก็เพื่อนก็เลือกนะครับนี่ฮะ มีหลายอย่างเลย ผมจะโอนเงินครับ ก็กดโอนเงิน ยืนยันต้องการโอนเงิน ยกเลิก ผมต้องการโอนเงินครับ ก็กดยืนยันไป แล้วก็เลือกบัญชีของเราครับ ของผมเป็นออมทรัพย์ครับ ก็กดออมทรัพย์ไป หรือบัญชีแบบอื่นก็เลือกในเมนูนะครับ ของผมเป็นออมทรัพย์ครับ แล้วเขาจะเขียนว่าโอนภายในบัตรเดียวกัน โอนเข้าบัญชีอื่นของธนาคารทหารไทย โอนเข้าบัญชีของธนาคารอื่น โอนโดยบริการพร้อมเพย์ ของผมเนี่ยจะเป็นโอนเข้าการโอนวันนี้ผมจะโอนเข้าบัญชีอื่นของธนาคารทหารไทยนะครับผม ก็กดเลือกเข้าไป แล้วจากนั้นก็ใส่หมายเลขบัญชีเข้าไปครับผม ครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นผมก็กดถูกต้องครับ พอกดถูกต้องเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะขึ้นมาจอจอนี้นะครับ ให้เราใส่จำนวนเงิน โดยเขาบอกว่าสามารถโอนเงินจ่ายบิลเติมเงินได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อบัตรต่อวันสำหรับลูกค้าบุคคลนะครับ ผมก็จะใส่วันนี้คือหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วกดถูกต้องครับ ระบบก็ดำเนินการนะครับ รอสักครู่ครับผม ครับผมหลังจากนั้นก็เขาจะบอกหมายเลขบัญชีที่ผมใช้ในการโอนนะครับ แล้วก็เข้าบัญชีอะไรนะครับ เขาก็จะบอกครับผม ชื่อบัญชีเป็นของใครครับผม ครับผมจำนวนที่โอนคือหนึ่งร้อยบาท มีค่าธรรมเนียมไหมไม่มีครับ กดยืนยันไปนะครับ ผมต้องการโอนครับ กดยืนยันเลยครับ อ่า เมื่อกดยืนยันถ้าต้องการส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้รับเงินหรือไม่ อันนี้ผมจะไม่ต้องการนะครับผม ถ้าต้องการก็กดไปนะครับ แต่เราก็ต้องมีหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่ทำการรับโอนนะครับ อ่า ไม่ต้องการครับ ครับรายการของท่านดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้สลิปออกมาหนึ่งอันครับผมอันนี้ก็จะบอกรายละเอียดของอ่าการโอนเงินนะครับ ว่าเราโอนเงินไปหนึ่งร้อยบาท เป็นเวลาเวลาเอ่อเวลากี่โมง วันที่เท่าไหร่ก็จะบอกรายละเอียดครับ เป็นสลิปเป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็ระบบ ทางตู้ เอ ที เอ็ม ก็จะถามว่าท่านต้องการทำรายการต่อหรือไม่ก็ไม่ต้องการครับผมพอกดไม่ต้องการปุ๊บเห็นไหมครับเขาจะขึ้นกรุณารับบัตรคืนและไปบันทึกรายการครับผมแล้วก็สำคัญนะครับ ต้องเอาบัตร เอ ที เอ็ม คืนทุกครั้งนะครับ ถ้างั้นรับรองว่าได้เสียเงินทำใหม่แน่นอนครับผม
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินโดยใช้บัตร ATM จากธนาคารทหารไทย ไปยังธนาคารทหารไทย และการโอนเงินจากบัตร ATM ของธนาคารทหารไทยไปยังธนาคารอื่นนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิป